ไม่จบแค่โลกร้อน ระวังน้ำทะเลสูงขึ้น ทำให้เราโลกอยู่ในอันตราย กรุงเทพมหานครในอีก10ปีข้างหน้า มีสิทธิ์จมน้ำอย่างถาวร ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภาวะโลกร้อน เรากำลังพูดถึงผลกระทบของมันในแบบผิดๆหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์บางคนกล่าวว่า การมุ่งเน้นไปที่ตัวเลขอุณหภูมิทำให้สิ่งที่เป็นอันตรายอย่างระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนว่าถูกมองข้ามไป และนั่นทำให้ผู้คนหลายล้านคน รวมถึงจังหวัดตามชายฝั่งของประเทศไทยตกอยู่ในความเสี่ยง น้ำทะเลสูงขึ้น เป็นเวลานับทศวรรษแล้วที่ผู้สนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อมได้เรียกร้องให้รัฐบาล บริษัท องค์กรและบุคคลต่างๆ เร่งดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อจำกัดผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ โดยพยายามป้องกันไม่ให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเกิน 1.5 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรม ในเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศบางคนกำลังสนับสนุนเป้าหมายที่แตกต่างออกไปจากเดิม นั่นคือพวกเขาต้องการให้มีการสร้างขีดจำกัดสำหรับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นแทน โดยกำหนดขีดสูงสุดไว้ที่ประมาณ 0.7 เมตร หรือ 2 ฟุต หรือสูงกว่าเล็กน้อยขึ้นอยู่กับสถานที่ ภาวะโลกร้อนทำให้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปีละ 4 มิลลิเมตรขณะเดียวกันแผ่นดินที่เมืองกรุงเทพตั้งอยู่ก็มีการทรุดราว 1.5 มิลลิเมตรต่อปี ซึ่งเท่ากับว่ากทม.กำลังจะจมลงเรื่อยๆ 5.5 มิลลิเมตรทุกปี หากมนุษย์ยังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไป ในอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้า เมืองหลวงของประเทศไทยมีสิทธิ์จมน้ำอย่างถาวร เหตุใดระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจึงเป็นอันตรายโดยศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต กล่าวว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือ ปัจจุบันโลกเรามีพื้นที่ทะเลคิดเป็น 2 ใน 3 ของทั้งหมด ดังนั้นถ้าทะเลร้อนขึ้น ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น และกรุงเทพที่อยู่ในระดับไม่ต่างจากน้ำทะเลมากนัก ก็จะยิ่งเสี่ยงเจอน้ำท่วมสิ่งนี้กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลก เนื่องจากผู้คนหลายพันล้านคนที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่ง สหประชาชาติได้ระบุเอาไว้ว่าประเทศที่อยู่ในที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลยิ่งมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่ง เนื่องจากน้ำทะเลที่จะแทรกเข้าไปในพื้นที่กว้างใหญ่ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในปัจจุบัน โดยศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่างานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ 3 ชิ้นระบุเอาไว้ตรงกันว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะจมน้ำอย่างแน่นอน 100% อาจเกิดขึ้นในอีก10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปีข้างหน้าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแต่ปรากฏการณ์ตัวกระตุ้นต่างๆก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ทำงานกับคณะทำงาน IPCC หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วผมจึงเห็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ 3 งานวิจัยมันชัดมากๆว่าน้ำทะเลหนุนสูง ปี 2030 พบว่าชายฝั่งทะเลทั้งหมดจะหายไปไม่ใช่เป็นการพูดกันแบบลอยๆผมจึงอยากกระตุ้นให้รัฐบาลได้เตรียมรับมือให้พร้อมที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาพร้อมยังระบุอีกว่าโดยปกติแล้วกลุ่มความเสี่ยงน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลสามารถจัดได้3ประเภทคือน้ำท่วมเมืองซึ่งเกิดจากฝนตกหนักภายในเมืองมากเกินกว่าที่จะระบายออกไปได้ทันน้ำล้นจากฝั่งแม่น้ำเกิดจากฝนตกหนักเกินความจุลำน้ำทำให้ล้นท่วมได้และอย่างสุดท้ายคือน้ำท่วมชายฝั่งที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือเมืองที่อยู่ชายฝั่งทะเล น้ำท่วมทั้ง3ประเภทนี้มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นถี่ขึ้นและรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนของสภาพภูมิอากาศหรือสามารถกล่าวได้ง่ายๆว่าปริมาณฝน100 ปีที่ทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2554 นั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุก10 ปีไม่เพียงเท่านั้น IPCC ยังได้ประเมินว่าระดับน้ำทะเลบริเวณสถานีป้อมพระจุลจอมเกล้าจะค่อยๆสูงขึ้น 0.39 เมตรในปีพ.ศ. 2573 สูงขึ้นไปถึงระดับ 0.73 เมตรในพ.ศ. 2593 และสูงขึ้น 1.68 เมตรในปีพ.ศ. 2643 ซึ่งจะทำให้กรุงเทพและปริมณฑลจมน้ำอย่างถาวร พูดเรื่องกทม.จมบาดาลต้องย้ายเมืองหลวงก็จะมีพวกที่มองว่าเราเป็นนักวิชาการเพี้ยนๆพวกวิทยาศาสตร์เพี้ยนๆไม่สนใจอยากจะฟังแต่จริงๆทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เวลานี้เรามีทางเลือกเพียง2ทางคือถ้าไม่สร้างแนวป้องกันก็ต้องย้ายเมืองนี่คือหลักการที่ถูกต้องแต่ในความเห็นส่วนตัวแล้วผมไม่ต้องการให้มีการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่อื่นแน่นอน โลกกำลังป่วย ประเทศไทยกำลังเปื่อย จากการขาดความเข้าใจถึงสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีประเทศใดหลุดรอดไปจากภัยคุกคามดังกล่าวได้ เพียงแต่ประเทศที่มีภูมิคุ้มกันเท่านั้น จึงจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ โลกกำลังเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น จากก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ประมาณ 50 ปีก่อน ภายใต้อัตราการระเหยที่เพิ่มขึ้นกว่า 7% ทุกๆอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น 1 องศา ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ทำให้โลกใบนี้ไม่สามารถกลับไปสู่จุดสมดุลเดิมได้ ล่าสุดอุณหภูมิโลกในรอบ 365 วัน ถึงเดือนมกราคม 2567 ได้เพิ่มขึ้น 1.52 องศา โดยอุณหภูมิที่สูงขึ้นดังกล่าวทำให้มนุษยชาติมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับสภาพอากาศรุนแรงสุดขั้วตามมา โดยไม่สามารถกลับไปสู่ภาวะสมดุลได้ ดังเช่นกรณีน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น การสิ้นสลายของปะการังในมหาสมุทร รวมทั้งการสูญเสียระบบนิเวศบนโลก มนุษย์มีขีดจำกัดในการปรับตัวได้ระดับหนึ่งเท่านั้น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าขีดจำกัดดังกล่าว คือต้องไม่ให้อุณหภูมิโลกเฉลี่ยเกิน 1.5 องศา ปีที่แล้วอุณหภูมิของโลกแตะเกิน 1.5 ประมาณ 180 วัน หรือครึ่งปี จึงต้องจับตาสถานการณ์ในปีนี้เพียงเข้าต้นเดือนกุมภาพันธ์ จากข้อมูลกรมอุตุบ่งชี้ อุณหภูมิสูงสุดแตะ 38-39 องศา ที่จังหวัดกาญจนบุรี สภาพอากาศร้อนมากกว่าปกติ แต่พวกเราจะมีหนาวกับค่าไฟที่จะตามมานะครับล่าสุดอุณหภูมิโลกในรอบ 365 วัน ถึงเดือนมกราคม 67 ได้เพิ่มเป็น 1.52 องศาแล้ว จากข้อมูลแม้ว่ายังไม่เข้าเกณฑ์เฉลี่ยระยะยาว 1.5 องศา ตามข้อตกลงปารีส แต่มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเราคงหนีไม่พ้นถึงความรุนแรงของสภาพอากาศสุดขั้วตั้งแต่ต้นปีนี้ เริ่มจากคลื่นความร้อนและไฟป่าในประเทศชิลี น้ำท่วมหนักในรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นต้น ดังนั้นประเทศไทยต้องตื่นตัวเตรียมการรับมือเหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้และไกล โดยรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิต สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ